วันนี้วันที่สอง มีเด็กคนหนึ่งมาตัดผมทรงนักเรียนเอาข้างหน้าไว้ เด็กคนนี้ก็อยู่บ้านใกล้ๆกันกับช่างอ้อนนี่แหละ ครับผมจะทำให้ดูครับ ตัดทรงนักเรียนเอาด้านหน้าไว้ ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรนะ ชื่อกัน ชื่อกัด ก๊อตกัด
ชื่อกันชื่อกัน
ชื่อเล่นเขาชื่อกัน เด็กคนนี้อายุห้าปีหรือหกปี หรือสิบปี
ไม่ใช่ชื่อการ์ด
เออชื่อกัดเนาะ เพราะฉะนั้นอายุถึงสิบปียัง
ยัง
ประมาณ
เก้าปี
เก้าปีครับ ตอนนี้ปิดโรงเรียน มาตัดทรง เขาเรียกว่าทรงอะไรที่กัดว่าเมื่อกี้เนี่ย หน้าไว้นิดนึง
นักเรียน
ทรงนักเรียนเอาข้างหน้าไว้นิดนึง ผมก็จะทำให้ดู โดยใช้เบอร์สองครับเนี่ย เบอร์สองเป็นตัวสวมแล้วก็ลากอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บให้ดูชัดๆเลยครับ ใช้เบอร์สองเป็นตัวตัด นั่งเฉยๆอย่างนี้แหละครับ มันจะตัดได้นิ่มดี วิธีตัดข้างหน้าแบบทรงนักเรียนผมถ่ายให้ดู ชัดๆเลยครับนี่ โดยใช้เบอร์สองนะครับ เบอร์สองสวมฟันปัตเตอร์เลียน แล้วก็ค่อยๆทำอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วด้านหน้ามันก็จะเหลือพอดีเลย เหลือขนาดเท่ากับเด็กนักเรียน ปึ๊บ เป็นวิธีตัดที่ง่ายๆ ตื่นเช้ามาของวันที่สอง เดือนเมษายน ตัดเสร็จแล้วเขาก็จะ แบบจะไปกับแม่ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด แล้วเขาก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งวันสงกรานต์ นี่ครับผมใช้เบอร์สองเป็นตัวตัด ตัดจนรอบเลย แล้วผมก็ ถอดเบอร์สองออกนะครับ ถอดเบอร์สอง
เอาสีชมพูเอาสีส้ม
แล้วก็ปรับปรับตัวนี้ลง สุดต่ำสุด
เอาสีชม
แล้วก็มาไถด้านข้าง นะครับเฉยๆนะครับเอออย่างนี้นั่งอย่างนี้เออเนี่ย ไถด้านข้างด้านมุมหน้าผาก ไปด้านหลังมันก็จะเข้าเป็นทรงนักเรียนพอดี นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บรอบหัวเลยนะครับมาถึงตรงนี้มันจะมีขวัญอยู่ตรงนี้ ขวัญจะอยู่ราวๆเนี่ย นี่อ้อมมาด้านหลัง จะเข้าทรงพอดี นี่ แล้วก็เอียงหัวเด็กมาทางนี้เออเนี่ยอย่างนี้ แล้วก็มาไถฝั่งนี้เช่นเดียวกัน ดูนะครับเอามุมเอามุมหน้าผาก มุมตรงนี้เป็นแบบ แล้วเราก็ไถอย่างนี้ มันจะเข้าทรงพอดี ปึ๊บ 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 นี่ครับวิธีตัดก็คือใช้ปรับปัตเตอร์เลียนลงสามแก๊กแล้วก็ไถอย่างนี้เอาขอบรอบหัว แล้วก็ มาถึงด้านขวัญเนี่ย
คันคัน
เดี๋ยวครับคันเดี๋ยวตับให้นะครับแป๊บเดียวเกาได้นะครับ นี่ มีอะไรก็บอกช่างได้ครับนี่ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ให้เด็กนั่งตรงๆอย่างนี้แล้วก็ดูว่าระหว่าง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เท่ากันทั้งหมด แล้วเราก็ปรับ ฟันตัวนี้ออกปิดสวิตช์ แล้วก็ใช้ตัวไถโล้นมาเนี่ยตัวนี้คือตัวไถโล้นไถขาวนะ แล้วก็มาตัด มาตัดอย่างนี้ครับนี่ดูปึ๊บนี่ นี่คือตัวไถขาว เห็นไหมครับ แล้วใส่แป้งให้เขานิดนึงข้างเขาคัน แล้วก็ใส่แป้งแบบนี้ ปึ๊บแล้วเราก็ดูนะครับนั่งเฉยๆครับพิงไว้เหมือนเดิมเอออย่างนี้อย่างนี้เหมือนเดิม แล้วเราก็มาขูดอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บเบาๆ ปึ๊บ มันก็จะขาวเกลี้ยงไปเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับ สองข้างทำเหมือนกัน เอียงมาทางนี้เออ สองข้างทำเหมือนกัน ลากเบาๆฟืด ฟืด ฟืดทั้งสองข้างทำเหมือนกัน ทำแบบนี้ นี่ครับผมทำให้ดูเป็นแนวๆว่า ระหว่างฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งหลังทำเหมือนกันหมด นอกนั้นผมก็จะสรุปให้ดูว่าเมื่อตัดเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ครับขอบคุณครับ